เออ <laughs> ไม่หิวใช่ไหมวันนี้ ใช่เออไม่หิว มาสอง ทำอะไรตรงนั้นน่ะ <laughs> นอนอุปูน่ารักเลย เอ้ย วันนี้ไม่หิวเหรอไม่มาเลยไม่เห็นมาเลย ไม่หิวเหรอ
วันนี้แทบจะไม่มีเสียงร้องเลย
ฮะ สอง ดูจมูกเอออยู่นั่นแหละจมูกมอมแมมมากเลยทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นน่ะ ฮะ ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นน่ะ
เจ็บคอ
ใช่สองไหมเนี่ย
ฮะ
เขาเจ็บคอ
ไม่ใช่กัดกันทั้งคืนเหรอสอง ฮะ ทำไมเสียงแหบงั้นน่ะ หิวไหมเนี่ย หิวไหม ไม่ดูส่งแล้วไม่หิวอะ น่าจะกินมาแล้วไปกินที่ไหนมา ฮะ เออไม่หิววันนี้ไม่หิวอะให้อ้อนนะ ถ้าหิวนี่ร้องบอกแล้ว อ้อนนะอ้อนนะ อ้อนนะ นะ วันนี้ไม่หิว ถ้าหิวนี่ไอ้อะโวยวายแล้วเขาใช่ไหมสองโอ้โหอันนี้ขี้อ้อนใหญ่อะอ้อนเนี่ย อืม ทำไมเสียงแค่นั้นน่ะ ฮะ เป็นไร โอ้ <laughs> เอ๊ะวันนี้ไม่หิวอะ ไปกินที่ไหนมาเนาะเนี่ยนะ สองไปกินที่ไหนมา ฮะ ไปไหน หืม เฮ้ย
เขาสนใจพวงกุญแจแตงโม
เอาสองคนใจพวงกุญแจเหรอ เขาเห็นตุ๊กตา เออวันนี้ ไม่หิวอะถ้าหิวโวยวายแล้ว ไอ้เล่นด้วยเฉยๆมาเล่นเฉยๆนะ
นี่
เออ <laughs> ไม่หิวใช่ไหมวันนี้ ใช่เออไม่หิว แต่มาเล่นกับพี่โมจับจับมันหน่อยในโลกมันอยากเล่นด้วย
หาวใส่หน้าแตงโมเลย
เออโอ้โหอ่อน ไปไปเดี๋ยวพี่โมไปโรงเรียนก่อน วันนี้มี ทำกิจกรรมที่โรงเรียน <laughs>
เออ เออไปเลย
เออ ถ้าหิวก็มานะถ้าหิวก็มาบอกนะ เออ <laughs> ไอ้หน้าแมว
เอ้ย
เอออันนี้ไม่หิวหรอก
มาหาแล้วมาหาแล้ว
เอออันนี้มาหาเขามาอ้อนมาเล่นเฉยๆเออยืดขี้เกียจด้วย ไปเดี๋ยวไปแล้ว
เธอ